Mitsubishi Outlander PHEV ต้องการให้ผู้ใช้งานสะดวกและปลอดภัย ลดการละสายตาจากการขับขี่ ด้วยการรวบรวมฟังก์ชันต่างๆ ไว้บนพวงมาลัย เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วในการปรับเปลี่ยน ในวิดีโอชุดนี้จะสาธิต การปรับตำแหน่งพวงมาลัย การใช้งานพวงมาลัย Multi Functions และการปรับระดับ Regenerative Braking ด้วย Paddle Shift พวงมาลัยสามารถปรับตำแหน่งได้ถึง สี่ ทิศทาง เพื่อให้เหมาะสมกับสรีระคนขับให้มากที่สุด พวงมาลัยจึงสามารถปรับระดับความสูง ต่ำ ดันเข้าและดึงออกได้ ซึ่งช่วยลดอาการเมื่อยล้าขณะขับขี่ในระยะทางไกล และปลอดภัยตลอดการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เพื่อความสะดวก ผู้ใช้งานสามารถดูภาพจากกล้องหน้าและกล้องรอบคัน ด้วยการกดสวิตช์เพื่อเรียกดู ควบคุมระดับเสียงของเครื่องเสียงด้วยปลายนิ้ว รับสาย วางสายโทรศัพท์ ในกรณีเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก สามารถเปิด ปิด การใช้งาน ระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ หรือ เอ ซี ซี และปรับระดับความเร็วของรถได้ตามต้องการ เพียงดันสวิตช์ขึ้นเมื่อต้องการเพิ่มความเร็ว หรือกดสวิตช์ลงเมื่อต้องการลดระดับความเร็ว ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัย และลดการละสายตาจากการขับขี่ ช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้นในขณะเดินทาง การใช้ Paddle Shift เพื่อปรับระดับ Regenerative Braking ผู้ขับสามารถปรับระดับ Regenerative Braking ได้จากปลายนิ้วที่ Paddle Shift บนพวงมาลัย ตั้งแต่ระดับ บี ศูนย์ ถึง บี ห้า ระบบนี้จะช่วยให้ทวินมอเตอร์เปลี่ยนจากการขับเคลื่อนมาสร้างกระแสไฟฟ้า เพื่อชาร์จกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขับเคลื่อนในทุกๆการยกคันเร่ง และการแตะเบรก เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการใช้พลังงาน
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.